5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับอยู่กับผม The Jungle Boy Channel เช่นเคยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับขับรถมาราชบุรีนะครับผมใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์เชนนะครับผมคืออาจารย์เชนมาสอนที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับที่อำเภอหนองยาป้องนะทุกคนตอนนี้นะครับประมาณ 5:30 แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับไปที่เขื่อนแก่งกระจานนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ไม่แน่คืนนี้เราอาจจะไปนอนค้างที่เขื่อนเลยนะครับผมโอเคครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม นี้เราก็จะออกถนนใหญ่กันแล้วนะครับผมใช่ป่ะ ออกถนนใหญ่ไปเนี่ยไปทางไหนเนี่ย
เติมน้ำมันไง
อ๋อเดี๋ยวแวะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับทุกคนครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับผม มี95ไหมพี่ เอาเต็มถังแล้วครับลุง95เต็มถัง เฮ้ยกูเชนกูว่าแล้วทำไมมีกลิ่นไหม้อะไร
ทำไม
กระเป๋ากู
อาการมันเป็นไง
ไม่มีหรอ
ข้างหน้าผมไม่รู้ว่าเซเว่นมีหรือเปล่า
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เติมน้ำมันเสร็จแล้วเราจะออกเดินทางกันต่อนะครับ คิดว่าไปถึงนู่นน่าจะมืดนะ
อ่า
มืดไหมอาจารย์เชน
ไปเซเว่นก่อนไหมซื้ออะไรก่อนป่ะ
ไม่เหลือ ก็เดี๋ยวเราแวะเซเว่นซื้ออะไรกินกันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กลับไปกินที่ห้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนี้อากาศ เย็นมากทุกคน น่าจะอยู่ที่25 องศานะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเข้าไปซื้อของในเซเว่นก่อนดีกว่า
อืม
ตอนนี้ผมกับอาจารย์เชนนะครับก็มาถึงที่อุทยานแก่งกระจานแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าคนเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีเสียงดังเป็นกิจกรรมอะไรไม่รู้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์กันนะครับบริเวณนี้นะทุกคน ไปยัง เราก็อยู่ที่ สถานที่นะครับกางเต็นท์แล้วนะครับผมลานกางเต็นท์แล้วนะครับซึ่ง บอกเลยว่าคนมากางเต็นท์กันเยอะมากเลยนะทุกคน เนี่ยรอบตัวผมเนี่ย มีแต่เต็นท์ทั้งนั้นเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะมีที่ว่างให้เรากางเต็นท์ไหมนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้ที่กางเต็นท์กันแล้วนะครับแล้วเราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะทุกคน อากาศก็หนาวมากเลยนะครับแล้วคนก็เยอะมากๆนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดริงกันเล็กน้อยนะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้วถ่ายอะไรมากก็ไม่ได้นะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีเช้าวันที่2นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ตื่นกันแล้วเช้ากันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปล้างหน้าแปรงฟันนะครับแล้วก็จะเก็บข้าวเก็บของนะครับแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับทุกคนก็วันนี้เราจะไปไหนต่อผมเย็นยังไม่มี plan ไปไหนเนาะ
มี
ไปไหน
จะไป หัวเขื่อนแก่งกระจาน เอาไว้ข้างหน้าเลยกัน
ก็ตอนนี้ยังไม่มี plan จะไปไหนนะครับก็เดี๋ยว เราติดตามนะครับว่าเราจะไปไหนกันต่อนะทุกคน โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าครับผม โอ้ยบรรยากาศข้างนอกนะครับ ไปคุณเชนปะ นี่ครับทุกคน บรรยากาศด้านนอกนะครับผมก็จะมีเต็นท์เต็มไปหมดเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง นี่ก็เป็นเขื่อนนะครับ ผมนี่อยู่ ติดน้ำเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า ตอนนี้นะครับ หลายคนก็เริ่ม บางคนก็เก็บเต็นท์กลับบ้านกันแล้วนะ ไม่รู้ทำไมกลับ ไวจัง เข้าห้องน้ำทำธุระอะไรเสร็จแล้วนะครับก็เราจะกลับไปที่เต็นท์นะครับแล้วก็ไปเก็บ ของเลยนะครับผม เก็บเต็นท์แล้วก็ เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมกับอาจารย์เชนก็ขับรถมาที่สะพานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเที่ยวนะครับผมอาจารย์เชนก็อยู่ที่นู่นแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ รู้สึกว่าเจออาจารย์เชนแล้วนะครับผม อาจารย์เชนอยู่เกาะกลางเลยนะครับผม ก็ สะพานนี้ก็โยกไปโยกมานะทุกคน เจออาจารย์เชนแล้วนะครับ อาจารย์ <laughs> ทำอะไรวะ
จะโยก
วิวสวยปะ สวยมากเลยนะครับทุกคน ดูบรรยากาศยามเช้านะครับ สวยสวยบรรยากาศ แต่เราจะเดินไป สุดสะพานเลยนะทุกคน อยากจะนั่งเรือเล่นวะเขาให้ขึ้นหรือเปล่า ไม่ใช่
ไปเด็กไปขึ้นปะล่ะ
ฮะ
ไปขึ้นปะล่ะ
ไฟขึ้นปะ
สลิงเนี่ย
เดินไม่ง่ายเลยนะเนี่ย เขื่อนใหญ่มากเลยนะ โอ้คนมากันเยอะมากเลยนะครับทุกคน ยิ่งเช้ายิ่งมีคนเข้ามาเยอะนะที่สะพาน ทำอะไรอาจารย์เชน
นั่งนี้ละ
เฮ้ยใช่เปล่า
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปมันขึ้นหน่อยดิ
สวยดีแล้วเมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
อยู่ทางนู้น
ฝั่งไหน
ที่เขาปิดทางมันมาตรงเนี้ยที่กูบอกว่ามันมาไม่ได้
อ๋อไปทางตรงนู้นเหรอเมื่อกี้นะ
ทางนู้น รอบ ข้ามเข้าไป
ก็เดี๋ยวเราก็จอดตรงนี้
แต่ป้ายอยู่นู้นนะ ป้ายอยู่
สวยงามมาก
เนี่ยมันเป็นเกาะไงเห็นปะเป็นเกาะเกาะเกาะ
ๆตรงไหนไปน่ะตรงเนี้ยนะ
ลองเขา
น่าจะไปกินข้าวกันนะคิดว่า นะจอดแถวนี้แหละ
ตรงนี้ก็ได้ ดูดินั่งเรียกไฟฟ้าดิ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ขับรถมาที่สันเขื่อนนะครับทุกคน เนี่ยผมก็เดี๋ยวจะมาเดินเล่นแถวนี้กันนะครับแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จก็จะไปหา อะไรกินนะครับ เพราะตื่นมาตอนเช้านี่เรายังไม่ได้กินอะไรเลยนะทุกคนตรงนี้ก็เป็นป้ายเขื่อนแก่งกระจานนะครับ ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูป สวยๆเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะ ถ่ายอินเสิร์ตให้ทุกคนดูนะครับ
หันมาดิ
เนี่ย นี่ครับทุกคนดูข้างหลังผมนี่ โอ้โหแดดแยงตา สวยมาก
เนี่ยเขื่อนนี้ถ้าพังนี่
เขื่อนกว้างมากนะครับทุกคน ข้างหลังก็เป็นป้ายเหมือนกัน นี่นะครับ ก็เดี๋ยว ถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวอาจารย์เชิญ ถ่ายรูปให้หน่อย
ซ้ายขวาเลยว่า ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง หนึ่ง สองสาม โอเค สูงหนึ่ง หนึ่งสอง
ได้ยัง
นั่นแหละ ที่อยู่ในสายตาเราทั้งหมดเลยเนี่ย นั่นแหละคือขอบอ่าง น้ำที่มาเนี่ยมันมาจาก ที่เวลาหน้าฝนนะมันตกตามบนเขาละที่ในหุบเขาแล้วมันก็จะลงร่องแล้วก็ไหลไหลไหลลงมารวมอยู่ที่เราเห็นตรงนี้
ครับ อืม ครับ
เพราะเขื่อนเรามันเป็นในหลวงรัชกาลที่9ท่านมาสร้างไว้นี่เลยครับ ถ้าน้องอยากรู้อะไรข้อมูลนี่แหละรายละเอียดทั้งหมดที่ก่อนเกินการสร้างเขื่อน
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ย นี่เราอันนี้เป็นหน้าแผนกของโรงไฟฟ้าที่เขาประโยชน์ที่เขาทำไฟฟ้าให้เราแต่การก่อสร้างความใหญ่ความยาวความอะไรทั้งหมดจะอยู่ป้ายบนนี้
อ๋อครับ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาเที่ยวถ่ายรูปชมวิวกันเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับผม ยังไม่ได้กินข้าวเลยอาจารย์เชนหิวยังหิวยังครับผม
โคตรหิวครับไส้จะขาดแล้วฮะ
สายจะขาดแล้วนะ
ช วนตั้งนานไม่ไปสักทีมัวแต่ถ่ายรูป
ใช่ใช่เหรอใช่เปล่า
ไปกินข้าวดีกว่า
วันนี้ก็เป็นเขื่อนนะครับด้านล่างก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร แหล่งผลิตไฟฟ้านะทุกคนเห็นไหม ข้างหลังผมเนี่ย เที่ยวสนุกส่งอันนี้ข้อน่าจะเป็นข้อมูลเขามีบาร์โค้ดนะครับมีบาร์โค้ดให้สแกนนะครับก็จะเป็นข้อมูลของแก่งกระจานนะครับเป็นข้อมูลของเขื่อนนะครับทุกคน ที่มาที่ไปนะครับผมโอเคก็นั่นแหละครับก็ ตรงนี้ก็ขอจบเท่านี้นะทุกคน เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะครับ